ระยะต่อไปจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าสามารถนำผักกลับไปปลูกต่อที่บ้าน ปรับปรุงดินให้เหมาะสม จัดการน้ำต้นทุน และจะนำเทคโนโลยีการบริหารงานเกษตรมาช่วยลดต้นทุนที่ไม่จำเป็น ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร สวทช และศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตนำระบบ Water Fit ที่สามารถรดน้ำใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้เหมาะสมกับความต้องการของพืชตามช่วงเวลา ปัจจุบันได้ขยายผลองค์ความรู้สู่ระดับอำเภอและระดับจังหวัด มีผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานในสวนจันอิน และเป็นเกษตรกรตัวอย่างที่สามารถปลูกผักด้วยหลักการบริหารจัดการตามบริบทพื้นที่ ไม่ใช้สารเคมี มีรายได้ตลอดปี คุณภาพชีวิตดีและยั่งยืน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ประจำปี 2568 วันนี้เวลา 16:25 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ประจำปี 2568 เพื่อให้ทุกหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการได้รายงานผลการดำเนินงานในปี 2567 รวมทั้งนโยบายและแผนการดำเนินงานปี 2568 ให้เกิดการบูรณาการให้โครงการมีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จเป็นไปตามพระประสงค์ สำหรับการดำเนินงานของโครงการ To be Number One ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 29 ล้านคน มีการจัดตั้งชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ทั่วประเทศรวมจำนวน 89,679 แห่ง ในส่วนของการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมาชิกที่พลาดพลั้งเข้าสู่กระบวนการเสพยาเสพติดภายใต้โครงการใครติดยายกมือขึ้นประสบความสำเร็จ มีสมาชิกหยุดเสพและเลิกยาได้ 42,955 คน ที่ผ่านมาโครงการได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆดำเนินงานตามแนวทางพระราชทานมีผลงานเช่นการประกวด To be Number One Teen Dancer Size To be Number One Idol และค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One Camp ทำให้สมาชิกมีพัฒนาการที่ดีขึ้นสามารถนำความรู้และทักษะไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนสมาชิก นอกจากนี้ยังมีการจัดสัมมนาเครือข่ายรวมทั้งการผลิตพัฒนาและปรับปรุงสื่อองค์ความรู้สำหรับแกนนำและสมาชิก สำหรับแผนการดำเนินงานปี 2568 กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้เข้าร่วมดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ของโครงการเพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ โดยโครงการ To be Number One ยังคงมุ่งเน้นทางด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โอกาสนี้มีพระดำรัสในการดำเนินงานแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำไปสู่การพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ
ก็มีกลุ่มเป้าหมายสถานพินิจ ที่เป็นสมาชิกชมรม โครงการ To Be Number One เป็นโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพียงโครงการเดียวที่ข้าพเจ้าคาดหวังและต้องการให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือของทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนทุกกลุ่มข้าพเจ้าจึงอาสารับเป็นประธานโครงการด้วยตัวเองมีแนวทางมียุทธศาสตร์มีกิจกรรมที่พวกเราจากทุกหน่วยงานได้ช่วยกันคิดและร่วมกันทำงาน ตลอด 22 ปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะต่างหน่วยงานต่างหน้าที่หลักแต่การร่วมมือการทำงาน To Be Number One ในที่ผ่านมาสามารถประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีจนทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกภูมิใจมากและยังมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานนี้ต่อไป
ประธานองคมนตรีเชิญผ้าพระกฐินซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายณวัดสารโคดมจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้เวลา 15:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญผ้าพระกฐินซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสารโคดมอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี โดยมีคณะองคมนตรีร่วมในพิธี วัดสารโคดมเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุตสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลางราวปี 2190 ในปี 2515 ชาวบ้านได้ค้นพบเศียรพระพุทธรูปเก่าแก่เรียกว่าหลวงพ่อเศียรผู้มีจิตศรัทธาจึงร่วมกันบริจาคทรัพย์ปั้นองค์พระพุทธรูปขึ้นใหม่ประกอบเศียรพระเดิมที่ค้นพบ ต่อมาปี 2517 สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ทิมอุทาธิโมอดีตเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามได้ดำเนินการวางศิลาฤกษ์อุโบสถ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และประธานนามหลวงพ่อเศียรว่าพระพุทธชินวรมุนีและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเริ่มสร้างอุโบสถ และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสกประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทั้งได้รับการทำนุบำรุงเรื่อยมาจากวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามและหม่อมหลวงบัวกิติยากรรวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ หลังจากนั้นคณะองคมนตรีร่วมรับฟังแนวทางการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนทับยาและบริเวณวัดสารโคดมเนื่องจากได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงฤดูฝนและแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์วัดสารโคดมเพื่อให้มีความสง่างามและร่มรื่น มูลนิธิชัยพัฒนาเตรียมจัดงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรณเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 ธันวาคม 2567 นายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานงานแถลงจัดงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรจังหวัดนครนายกณสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาซึ่งงานชัยพัฒนาแฟร์สัญจรจะจัดให้มีขึ้นณเขื่อนขุนด่านปราการชลและศูนย์ฝึกอบรมสุดาเดือนเพ็ญและที่พักของมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดนครนายกระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 ธันวาคม 2567 ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ซึ่งบริษัทอสมทจำกัดมหาชนจะถ่ายทอดสดตลอดพิธีเปิดงานทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดงานชัยพัฒนาแฟร์ขึ้นเพื่อแสดงแนวคิดด้านการพัฒนาผลงานรวมทั้งผลิตผลต่างๆจากโครงการของมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศ และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรจนเกิดเป็นชัยชนะจากการพัฒนา ปีนี้จัดขึ้นภายใต้ชื่อชัยพัฒนาแฟร์สัญจรจังหวัดนครนายกด้วยมุ่งหมายที่จะสัญจรไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศได้รวบรวมของอร่อยและสินค้าคุณภาพจากทั่วทุกภูมิภาคมารวมไว้ในที่เดียวพร้อมเรื่องราวเบื้องหลังผลิตผลจากการพัฒนาท่ามกลางบรรยากาศของเขื่อนขุนด่านปราการชลในช่วงฤดูหนาว ผลิตผลจากการพัฒนาในโครงการต่างๆอาทิโครงการมูลนิธิชัยพัฒนากว่า 23 โครงการร้านพัดพัดร้านจันกับผักสินค้าจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 ศูนย์มีโซนเพื่อการเกษตรเช่นโครงการทหารพันธุ์ดีซึ่งจัดกิจกรรมสอยดาวลุ้นรางวัลเป็นพันธุ์สัตว์นานาชนิด โซนสินค้าและบริการจากบริษัทพันธมิตรจุดเช็คอินถ่ายภาพเก๋ๆโซนของดีของอร่อยจังหวัดนครนายกกิจกรรมความรู้ความบันเทิงตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิการวมทั้งเปิดให้ผู้เล่น TikTok ร่วมประกวดคลิปลุ้นรางวัลผู้สนใจติดตามได้ที่ TikTok มูลนิธิชัยพัฒนาหรือชัยพัฒนา 9 และ Facebook มูลนิธิชัยพัฒนา ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีประชาชนและคณะบุคคลไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็วอาทิโครงการจิตอาสาสภากาชาดไทยและสหกรณ์ออมทรัพย์การประปาส่วนภูมิภาคจำกัด ทั้งนี้สามารถไปลงนามถวายพระพรได้ทุกวันที่อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์อาคารสำนักงาน1พระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยได้อย่างทันท่วงที ขอเชิญร่วมแบ่งปันและฟื้นฟูผู้ประสบอุบัติภัยพร้อมกับมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยการบริจาคสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาได้ตามบัญชีดังนี้ ธนาคารทหารไทยธนชาติชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่บัญชี 0461117871 บัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่บัญชี 909-300-5099 บัญชีกระแสรายวันสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่บัญชี 0673005308 บัญชีกระแสรายวันสาขาศูนย์จิตรลดาหรือสแกน QR Code ผู้บริจาคที่ประสงค์จะรับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีทวีคูณ 2 เท่ากรุณาส่งหลักฐานการบริจาคพร้อมชื่อที่อยู่และเลขที่บัตรประชาชนมาที่ ID Line @ชัยพัฒน์19 รายละเอียดเพิ่มเติมโทรศัพท์หมายเลข 02 447 8585-8 ต่อ 103 หรือ 109 จบข่าวในพระราชสำนัก